ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมิน นางวรากรมังบูแว่น ผู้อำนวยการโรงเรียนเชียงกลมวิทยา ประธานกรรมการ นายถาวรพลยุทธ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนท่าลี่วิทยา นายชยพลพรหมมาปี ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนเชียงคาน การประเมินผลการปฏิบัติงาน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อให้มีวิทยาฐานะ และเลื่อนวิทยาฐานะชำนาญการ ตามข้อตกลงในการพัฒนางานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานการสอน ตำแหน่งครูไม่มีวิทยาฐานะ ประวัติผู้ขอรับการประเมิน ว่าที่ร้อยตรีหญิงจุฬาลักษณ์กรมทอง เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ปัจจุบันอายุ ยี่สิบเก้า ปี เข้ารับราชการตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ สี่ ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูคศหนึ่ง กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ประวัติด้านการศึกษา ระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนเขาแก้ววิทยาสรรค์ อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย ระดับปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกภาษาไทย มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย ภาระงานด้านการสอน มีชั่วโมงสอนตามตารางสอนรวมจำนวน ยี่สิบสอง คาบต่อสัปดาห์ งานพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา จำนวน เจ็ด ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ชั่วโมงงานส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ จำนวน ห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานตอบสนองนโยบายและจุดเน้น จำนวน สี่ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ภาระงานหน้าที่พิเศษ ปฏิบัติหน้าที่ฝ่ายบริหารทั่วไป หัวหน้างานโรงเรียนปลอดขยะ ได้ดำเนินการจัดทำแบ่งเขตพื้นที่รับผิดชอบในการทำความสะอาดของนักเรียน โดยมีสภานักเรียนเป็นผู้ตรวจความสะอาด รายงานผลผ่านทางช่องทางไลน์สารวัตรนักเรียนเป็นประจำทุกวัน ได้ดำเนินการจัดนิทรรศการประกวดโปสเตอร์รณรงค์การรักษาความสะอาดในหัวข้อ วัยรุ่นยุคใหม่ปลุกจิตสำนึกรักความสะอาดด้วยหลัก สาม อาร์ จัดทำป้ายโปสเตอร์รณรงค์พกแก้วรีฟิลแทนการใช้แก้วพลาสติก ได้รับเกียรติบัตรเข้าร่วมโครงการโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ปฏิบัติหน้าที่เลขางานปฏิคม ผู้ช่วยงานทัศนศึกษาและงานประกัน องค์ประกอบการประเมิน แบ่งออกเป็นสองส่วน ดังนี้ ส่วนที่หนึ่ง ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ส่วนที่สอง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทาย ผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน องค์ประกอบด้านที่หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนรู้ แบ่งออกเป็นแปดตัวชี้วัด ดังนี้ ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดหนึ่ง สร้างและหรือพัฒนาหลักสูตร ข้าพเจ้าดำเนินการวิเคราะห์หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด หลักสูตรสถานศึกษาโรงเรียนเชียงกลมวิทยา มีการออกแบบหน่วยการเรียนรู้ที่ครอบคลุมเนื้อหาของหลักสูตร ตามสาระ มาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด โครงสร้างรายวิชา คำอธิบายรายวิชา และจัดทำแผนการสอนตามภาระงานที่ได้รับมอบหมาย เพื่อให้ผู้เรียนได้พัฒนาสมรรถนะ และการเรียนรู้เต็มตามศักยภาพ โดยมีการประยุกต์ให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ผู้เรียน และชุมชน ชี้วัดที่ หนึ่งจุดสอง ออกแบบการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการออกแบบหน่วยการเรียนรู้ จัดทำแผนการเรียนรู้แบบ Active Learning มีการประเมินการใช้แผน เพื่อนำมาพัฒนาแก้ไขต่อไป ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสาม การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการอำนวยความสะดวกในการจัดการเรียนรู้ เปิดโอกาสให้นักเรียนได้แสดงความคิดเห็น และแสดงความสามารถ ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการประเมินผลงานของเพื่อน มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบกลุ่ม ปรับประยุกต์ให้สอดคล้องกับความแตกต่างระหว่างบุคคล ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสี่ สร้างและหรือพัฒนาสื่อนวัตกรรม เทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้
ข้าพเจ้าดำเนินการสร้างและพัฒนาสื่อการเรียนการสอนโดยใช้โปรแกรมสร้างงานนำเสนอข้อมูล PowerPoint สื่อจาก YouTube คลิปวิดีโอ เพื่อใช้ประกอบการอธิบายเนื้อหาในการจัดการเรียนรู้ ทำให้ผู้เรียนมีทักษะการคิดและสามารถสร้างนวัตกรรมได้ มีการจัดแหล่งเรียนรู้นอกห้องเรียนให้แก่ผู้เรียน ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดห้า วัดและประเมินผลการเรียนรู้ ข้าพเจ้าดำเนินการสร้างและพัฒนาเครื่องมือ เพื่อใช้ในการวัดและประเมินผลการเรียนรู้อย่างหลากหลาย ครอบคลุมทั้งด้านพุทธิพิสัย ทักษะพิสัย และจิตพิสัย โดยใช้แบบทดสอบ ใบงาน แบบประเมินผลการปฏิบัติกิจกรรม การสังเกต การสัมภาษณ์ และการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ สอดคล้องกับตัวชี้วัดมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดหก ศึกษา วิเคราะห์ และสังเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล มีการสัมภาษณ์ ติดตามประเมินผล มีการให้คำปรึกษาแก่ผู้เรียน ให้นักเรียนได้ทำแบบทดสอบ Habit Scan แบบวิเคราะห์นิสัยของคนหกสี ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดเจ็ด จัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน ข้าพเจ้าได้ดำเนินการจัดสภาพแวดล้อม บรรยากาศในชั้นเรียน ที่ส่งเสริมและเอื้อต่อการเรียนรู้ กระตุ้นความสนใจใฝ่รู้ ใฝ่ศึกษา มีการอบรมบ่มนิสัย เพื่อให้เกิดกระบวนการคิด ทักษะชีวิต ทักษะการทำงาน ทักษะการเรียนรู้และนวัตกรรม ทักษะด้านสารสนเทศ สื่อ และเทคโนโลยี มีการจัดบรรยากาศที่ท้าทาย เป็นบรรยากาศที่ครูกระตุ้นให้กำลังใจนักเรียน เพื่อให้ประสบผลสำเร็จในการทำงาน จัดบรรยากาศที่มีอิสระ เป็นบรรยากาศที่นักเรียนมีโอกาสได้คิด ได้ตัดสินใจเลือกสิ่งที่มีความหมายและมีคุณค่า รวมถึงโอกาสที่จะทำผิดด้วย โดยปราศจากความกลัวและวิตกกังวล บรรยากาศแห่งการควบคุม เพื่อฝึกให้นักเรียนมีระเบียบวินัย มิใช่การควบคุมไม่ให้มีอิสระ เช่น เรื่องกำหนดระยะเวลาในการส่งงานที่ชัดเจน การแต่งกายที่ถูกต้องตามระเบียบ การเข้าเรียนตรงตามเวลา เป็นต้น บรรยากาศแห่งความสำเร็จ เพื่อให้ผู้เรียนเกิดความรู้สึกประสบความสำเร็จในงานที่ทำ ซึ่งส่งผลให้เกิดการเรียนรู้ได้ดีขึ้น เกิดความภาคภูมิใจ มีการจัดบรรยากาศที่มีความอบอุ่น ส่งผลต่อความสำเร็จในการทำงาน ครูมีความเข้าใจนักเรียน เป็นมิตร ยอมรับฟังความคิดเห็นของนักเรียน และให้ความช่วยเหลือ จะทำให้นักเรียนเกิดความอบอุ่น สบายใจ รักครู รักโรงเรียน และรักการมาเรียน ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดแปด อบรมและพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน ข้าพเจ้าปลูกฝังค่านิยมและลักษณะที่ดี เหมาะสมกับผู้เรียนให้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ผู้เรียนมีค่านิยมที่ดีงาม และปลูกฝังความเป็นประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ตลอดจนส่งเสริมและเป็นแบบอย่างให้ผู้เรียนเข้าร่วมกิจกรรมเนื่องในวันสำคัญต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับศาสนาที่ตนนับถือ สถาบันพระมหากษัตริย์ ตลอดจนสร้างแรงบันดาลใจและส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดความมั่นใจในการพัฒนาตนเองเต็มตามศักยภาพ เพื่อค้นหาความถนัดและความชอบของตน โดยคำนึงถึงความปลอดภัยและความสุขของผู้เรียนเป็นสำคัญ องค์ประกอบด้านที่สอง ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ แบ่งออกเป็น สี่ ตัวชี้วัด ดังนี้ ตัวชี้วัดที่ สองจุดหนึ่ง จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา ข้าพเจ้ามีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชาให้เป็นปัจจุบัน เพื่อใช้ในการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้และพัฒนาคุณภาพของผู้เรียนให้เกิดประโยชน์สูงสุด ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในชั้นเรียน ได้แก่ รายงานผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน แบบบันทึกคะแนนนักเรียน แบบบันทึกการมาเรียนของนักเรียน แบบบันทึกคุณลักษณะอันพึงประสงค์และอ่านคิดวิเคราะห์เขียนของผู้เรียน ข้อมูลการวิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล การแสดงผลการเรียน เพื่อใช้ในการส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ และพัฒนาคุณภาพผู้เรียนต่อไป ตัวชี้วัดที่ สองจุดสอง ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ข้าพเจ้าดำเนินการดูแลช่วยเหลือผู้เรียนอย่างเป็นระบบ โดยประสานความร่วมมือกับผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง เพื่อพัฒนาและแก้ไขปัญหาผู้เรียน รวบรวมข้อมูลจากแบบบันทึกข้อมูลผู้เรียนรายบุคคล นำมาวิเคราะห์ สังเคราะห์ข้อมูลของผู้เรียน เพื่อแบ่งกลุ่มของผู้เรียน ดูแลพฤติกรรมอย่างใกล้ชิด ตลอดจนออกเยี่ยมบ้านนักเรียนมีการจัดทำช่องทางการเผยแพร่ผลการประเมินผู้เรียนต่อผู้ปกครองรายบุคคล เพื่อวางแผนพัฒนาผู้เรียนร่วมกัน ตัวชี้วัดที่ สองจุดสาม ปฏิบัติงานวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา ข้าพเจ้าได้จัดทำเอกสารวิชาการต่างๆ จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา และจัดทำ เอส เอ อาร์ มีการประสานงานร่วมกับวัด บ้าน โรงเรียน หน่วยงานภาครัฐและเอกชน ตัวชี้วัดที่ สองจุดสี่ ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย และหรือสถานประกอบการ ข้าพเจ้าใช้หลักกัลยาณมิตร และมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ทุกกลุ่ม ทุกเพศ และทุกวัย อีกทั้งมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีบุคลิกภาพที่ดี มีความสามารถในการประสานงาน มีเหตุผล สามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้ ข้าพเจ้าเข้าร่วมการประชุมผู้ปกครอง มีการจัดทำช่องทางการติดต่อสื่อสารกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย ผ่านทางไลน์กลุ่ม เบอร์โทรศัพท์ องค์ประกอบด้านที่ สาม ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ตัวชี้วัดที่ สามจุดหนึ่ง พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ข้าพเจ้ามีการพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถ ทักษะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาภาษาไทย ในรูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ตัวชี้วัดที่ สามจุดสอง มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างเพื่อนร่วมวิชาชีพ ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา ทั้งในรูปแบบเครือข่ายวิชาการ ชุมชนทางการเรียนรู้วิชาชีพ ผ่านทางสื่อสังคมออนไลน์ เช่น ไลน์ เฟซบุ๊ก เป็นต้น เข้าร่วมชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ กับคณะครูในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย วัดที่ สามจุดสาม นำความรู้ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ เก้า ได้นำความรู้ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และการพัฒนานวัตกรรมเพื่อการจัดการเรียนรู้ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ผู้เรียน และเพื่อเป็นการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งยังได้ศึกษาความรู้เพิ่มเติม เพื่อให้ทันต่อเทคโนโลยีในปัจจุบัน ตลอดจนเพื่อเพิ่มพูนทักษะความสามารถด้านการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร ส่วนที่สอง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทาย ผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน
ประเด็นท้าทาย เรื่อง การพัฒนาทักษะการเขียนโฆษณาสินค้า โดยใช้วิธีการสอนแบบสืบเสาะของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สามทับสอง โรงเรียนเชียงกลมวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเลย หนองบัวลำภู จำนวน สามสิบหก คน ผลลัพธ์จากประเด็นท้าทาย ผลลัพธ์เชิงปริมาณ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สามทับสอง จำนวน สามสิบหก คน โรงเรียนเชียงกลมวิทยา สามารถเขียนโฆษณาและนำเสนอโฆษณาสินค้าได้ สูงกว่าเกณฑ์ที่กำหนดร้อยละ แปดสิบห้า ผลลัพธ์เชิงคุณภาพ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สามทับสอง จำนวน สามสิบหก คน โรงเรียนเชียงกลมวิทยา มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน รายวิชาภาษาไทยพื้นฐาน เรื่อง การเขียนโฆษณาสินค้า โดยใช้วิธีการสอนแบบสืบเสาะที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาภาษาไทยสูงขึ้น
ค่ะนี่ก็เป็นผลงานของนักเรียนเราจากชิ้นงานบูรณาการที่เราได้เรียนในห้องเรียนแล้วก็นำมาจัดนิทรรศการในห้องเรียนแล้วก็จะบูรณาการในรายวิชานะคะคุณครูสมเกียรติก็คือรายวิชางานช่างก็จะเป็นส่วนของโคมไฟในส่วนของภาษาไทยก็จะเป็นป้ายโฆษณาสินค้านักเรียนก็จะได้เขียนสโลแกน ก็ก็จะรวมตั้งแต่ทั้งหมดสามทับหนึ่งถึงสามทับห้าเพื่อให้นักเรียนนั้นได้มีโอกาสมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้มาเปิดมุมมองจากห้องอื่นๆด้วยนะคะก็จะได้นำไปพัฒนาต่อยอดผลงานของตัวเองในครั้งต่อๆไปนี่ก็ ชมได้เลยค่ะ อันนี้ก็เป็นผลงานของทุกห้องเลยค่ะ ป้ายโฆษณา
ตัวอย่างคลิปโฆษณาของนักเรียน
เฮ้ยทำไมที่นี่มืดจังเลยอ่ะ
นั่นสิ อยากได้โคมไฟจังเลยอ่ะ
นี่เลยโคมไฟ Cube Lighting โคมไฟสไตล์เรียบหรูที่ไม่ว่าจะวางมุมไหนก็ดูดีไปหมด คุณสมบัติตามนี้ค่ะ
ส่วนวัสดุที่นำมาใช้นั้นก็ไม่ต้องพูดถึง เพราะเราทำมาจากไม้ไผ่ที่แข็งแรงทนทาน และมาพร้อมกับสายไฟที่มีความยาวถึง หนึ่งจุดห้า เมตร กับการต่อวงจรแบบขนาดคุณภาพเต็มสิบ
เยี่ยมไปเลย